เธอคิดว่ารักมีอยู่จริง
พอคุณได้ความยาวแล้ว
ไหม
ก็วัดเผื่อไปนิดนึง
เธอคิดว่ารักยังรอเธอหรือ
แล้วประมาณนี้
สมมติหัวประมาณนี้
เปล่า
อืม เผื่อไปสักนิดนึง
เธอรู้ไหม
โอเค
ว่าฉันเคยยอมแพ้
ชึบ อ้าว
เคยเสียน้ำตาให้กับรักมากมายเท่าไร
ตัดพิยานเนี่ย เอาใหม่เลย โอเค
ออกเดินทางไม่ว่าขอบฟ้าจะไกลเท่าไรไม่ว่าภูเขามันจะสูงจะชันแค่ไหน แต่สุดท้ายไม่ทันใดความรักมันก็หายไป
เนี่ยคุณก็ต้องเริ่มด้านใดด้านหนึ่งก่อนใช่ไหม
โอเคแล้วก็วนให้มันครบรอบ
วนให้ครบรอบ อ่า ไหนคุณลอง
ไหม ได้แล้ว
แล้วมันเป็นสร้อยคอยังไง
ไม่มีใครรู้ว่ายังมีรักของเรา
จงรับ จง รับ
ที่รออยู่ที่ปลายทาง เธอคิดว่ารักเรามีอยู่จริงไหม
เฮ้ย เสร็จแล้ว ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่แหละ
ไม่ยากหรอกคุณ ถ้าเทียบกับอีกห้าอันที่คุณทำเจ๊งไปเนี่ย
เอานะคุณ นี่ผมเพิ่งหัดทำนะ ได้ขนาดนี้เนี่ยถือว่าเก่งมากแล้ว
เธอคิดว่ารักเรามีอยู่จริง
เออคุณ
ไหม
ผมขอลองสร้อยเนี่ย ที่คอคุณได้ปะ ตัวคุณกับน้องชายผมน่าจะใกล้กันอะ
เป็นไง ชอบไหม
ชอบ เออ ยังไงก็ขอบคุณคุณมากๆนะ เท่านี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ งั้น ผมไม่รบกวนคุณแล้วละกัน
เดี๋ยวคุณ ยังไม่เสร็จซะหน่อย
ทำไมอ่ะ ก็เสร็จแล้วนี่ เหลืออะไรก่อน
เหลืออีกขั้นตอนหนึ่ง เอาหินไปอาบดวงจันทร์
ได้มาพบเธอตรงที่กลางทางแค่เพียงเท่านั้นฟ้ามันก็สว่างมันไม่รู้